จังหวัดชัยภูมิ จังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ในวันนี้ทาง สำนักพิมพ์มติชนนะคะ แล้วก็องค์กรที่มีส่วนร่วมในการจัดโครงการครั้งนี้นะคะประกอบด้วย บริษัทมติชนจำกัดมหาชน บริษัทบริษัทข่าวสดจำกัด มูลนิธิ ดร.โกวิท วรพิพัฒน์ มูลนิธิ บรรจงพงศาสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษานะคะ ได้จัดโครงการนี้ขึ้นเพื่อช่วยเหลือ นักเรียน เหลือเวลาอีกไม่ไม่นานนะคะ จะถึงเวลาจะร่วมกันทำพิธีนะคะ ขณะนี้ท่านประธานในพิธีก็มาถึงแล้วนะคะ ขอกราบเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
ผมเองในนามโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย ในนามของคณะครูอาจารย์นักเรียน และบุคลากรทุกฝ่ายของโรงเรียนครับรู้สึกเป็นเกียรติและก็ยินดี ที่ได้มีโอกาส ต้อนรับ คณะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับในวันนี้
โครงการห้องสมุดพร้อมปัญญา ซึ่งเป็นห้องสมุดที่ได้รับพระราชทานนามของสมเด็จพระเทพคือห้องสมุดของเรือนจำทุกแห่งทั่วประเทศร้อยสามแห่ง ทุกจังหวัด มีร้อยสามแห่ง หาห้องสมุดหาหนังสือห้องสมุดให้เรือนจำทั้งร้อยสามแห่งเรายังเคยไปรับเสด็จพระเอกพระเทพในงานเนี้ยที่คลองไผ่โคราชและที่เขาน้อยนะ โครงการของมติชน
โรงเรียนบ้านแม่ขรินสมิงประชาสรรค์ โรงเรียนวัดแจ้ง
ครับคือคืออย่างนี้นะฮะเอ่อ ตั้งแต่ไอ้คือที่ผ่านมาเนี่ยทางมติชนเนี่ยได้ได้ทำโครงการเกี่ยวกับเรื่องห้องสมุดเรื่องหนังสืออะไรกันนี้มาต่อเนื่องมาหลายปีแล้วนะฮะโดยทำร่วมกับทางมูลนิธิเอ่อดร.โกวิทกับมูลนิธิอาจารย์บรรจงพงศาสตร์นะฮะ เอ่อก็ทำกันมาทุกปีทำมากันต่อเนื่องจนกระทั่งเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยฮะเกิดน้ำท่วมใหญ่ นะฮะน้ำท่วมใหญ่ทั้งภาคเอ่อทางอีสานทางภาคกลางและก็ภาคใต้เมื่อปลายปีห้าสามนะฮะปรากฏว่าโรงเรียนทั้งหมดที่ที่ที่ถูกน้ำท่วมมี เท่าที่มีการสำรวจเนี่ยปรากฏว่ามันออกมาประมาณ สี่พัน แห่งนะฮะ แล้วก็มี เก้าร้อย แห่งที่ถือว่าเสียหายหนัก นะฮะ เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันมันน่าจะ หาทางที่แบบว่าหาหนังสือให้ให้เด็กได้อ่านกันบ้างนะฮะก็ก็ไปปรึกษาหารือกับทางสำนักงานไอ้การศึกษาพื้นฐานทางกรมอาชีวะเขาก็กระโดดเข้ามาร่วมมือกันว่าโอเคเราเราจะทำกันอย่างไรนะฮะ ก็ได้ดำเนินการคัดเลือกหนังสือจัดจัดอะไรทุกอย่างเนี่ยก็ทยอยนะฮะไปไปไล่ส่งมอบให้กับทางไอ้อันนี้มา ทางอีสานไปหมดแล้วนะฮะภาคกลางไปหมดแล้วจริงๆทางภาคใต้เนี่ย จะมาตั้งแต่เมื่อปลายเดือนที่แล้วครับแต่ปรากฏว่ามันเจอปัญหาก็คือน้ำท่วมอีกพอดีก็เลยเออถ้างั้นเลื่อนเลื่อนเอามาเป็นปลายเดือนนี้คราวนี้ก็เป็นสี่สิบแปดโรงเรียนนะฮะแต่ขณะเดียวกันเนี่ย เราก็ยังไม่จบแค่นี้เพราะว่าน้ำท่วมปากใต้รอบนี้เนี่ยปรากฏหนักอีก ไม่ว่าจะเป็นแถวสุราษฎร์แถวแถวนครเนี่ยซึ่งซึ่งหนักมากอะไรเงี้ยเราก็ระดมทุนกันใหม่อีกนะฮะ คือมันเป็นเนื่องในวาระของเราสามสิบสี่ปีมติชนพอดีนะฮะเราเราก็พยายามจะทำอะไรที่คิดว่า เออมันน่าจะเป็นประโยชน์ต่อสังคมแล้วก็โดยเฉพาะ เยาวชนเนี่ยเราก็อยากจะให้ความรู้ให้ให้ให้อะไรเพราะว่าไอ้ไอ้ความรู้มันเป็นเรื่องสำคัญสำหรับชีวิตคนสมัยนี้นะฮะ และมันเป็นทางที่เราถนัดอยู่ด้วยนะครับก็เลยดำเนินการกันมาคราวนี้สี่สิบแปดโรงเรียนครับ แล้วก็หลังจากนี้ก็คงจะ รอให้น้ำท่วมอะไรมันมันจบเรียบร้อยเพราะเห็นบอกน้ำมันยังขังกันอยู่ยังยังยังไม่จบนะฮะก็คงจะต้องมา กันอีกรอบหนึ่งนะฮะเพราะตอนนี้ก็มีมีมี คนหลังจากที่เราป่าวประกาศไปเนี่ยนะฮะก็มีมีคนที่เข้ามาร่วมโครงการเนี่ยเยอะมากนะฮะเขาเขาก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะ บางคนเนี่ยเขาแบบ เป็นคนที่จังหวัดนั้นแล้วก็ไปทำงานอยู่ในกรุงเทพแล้วเขาก็เนี่ยเขาก็อยากกลับคืนถิ่นบ้านเกิดเขาบ้างอะไรบ้างก็ เยอะมากครับเนี่ยนะฮะก็เลย ถือถือถือว่าเป็นเป็นโครงการที่มีคนร่วมมือเยอะนะฮะ ก็คงจะพยายามทำกันต่อไปนะฮะ นะโดยโดยรวมๆก็คงจะเป็นแค่นี้นะครับผมนะ
สวัสดีครับจากสถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นในภาคใต้ปีนี้อยากจะเรียนว่าได้รับความเสียหายที่มีผลกระทบต่อโรงเรียนและนักเรียนเป็นจำนวนมากเท่าที่ประมวลได้จากข้อมูลสถิติออกมานะประมาณ สี่พัน กว่าโรงจำนวน สี่พัน กว่าโรงเนี่ยทาง สำนักพิมพ์มติชนนะครับนุนมูลนิธิแล้วก็มติชนรวมทั้งหน่วยงานของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยได้ประมวลแล้วโดยมีทางมติชนเป็นเจ้าภาพแล้วเราก็ดำเนินการสองประเด็นด้วยกันประเด็นที่หนึ่งก็คือกรรมการที่มาพิจารณาเรื่องการกำหนดหลักเกณฑ์นะครับว่าหลักเกณฑ์นั้นจะต้องช่วยเหลือโรงเรียนใดเป็นมากน้อยอย่างไรจาก สี่พัน กว่าโรงเนี่ยได้พิจารณาและคัดเลือกเหลือเหลือสามร้อยสามโรงที่สมควรได้รับการ ช่วยเหลือดูแลหนึ่งร้อยสามโรงเนี่ยการพิจารณาก็หนึ่งเป็นโรงเรียนได้รับผลกระทบจากการน้ำท่วมมาปีปลายปีห้าสามและโรงเรียนได้รับความเสียหายจากการน้ำท่วมในห้องสมุดหนังสือเสียหายเราพิจารณาจากข้อมูลรายละเอียดแล้วก็ก็ตกลงใจว่าขณะนี้มีหนึ่งร้อยสามโรงที่จะได้ ช่วยเหลือดูแล ประเด็นที่สองการจะช่วยเหลือดูแลช่วยอย่างไรมีคณะกรรมการอีกชุดนะครับพิจารณาคัดเลือกสื่อคัดเลือกหนังสือที่เหมาะสมที่จะต้องมาใช้ในห้องสมุดในในในปัจจุบันก็มีคณะกรรมการได้คัดเลือกสื่อเป็นจำนวนหนึ่งขณะนี้เนี่ยได้ได้หนังสือที่จะมาให้กับโรงเรียนเพื่อจะใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนส่งเสริมการอ่านให้กับนักเรียนเรียบร้อยแล้วทีนี้การดำเนินการในวันนี้เนี่ย ถือว่าเป็นการทำพิธีมอบ หนังสือให้เหลือก็มอบเอกสารและรวมถึงอุปกรณ์ของ ห้องสมุดให้กับโรงเรียนที่รับผลกระทบแรงนะครับผลกระทบมากจำนวนทั้งหมด สี่สิบแปด โรงเรียนนะครับก็ได้มีการแบ่งเป็นสองท่อนสองตัวสองตอนด้วยกันตอนเช้านี้ได้มอบไปแล้วสิบโรงเพราะว่าพระท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยได้กรุณามาเป็นประธานและรับมาให้มอบให้กับทางโรงเรียนที่ประสบความเสียหายและในช่วงนี้ก็กำลังดำเนินการที่จะมอบให้กับอีกสามสิบแปดโรงเรียนซึ่งตรงนี้เนี่ยทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานก็มีความรู้สึก ยินดีและก็ขอบคุณกับทางสำนักพิมพ์มติชนที่ได้เห็นความสำคัญให้ความสำคัญกับการจัดการศึกษาโดยเฉพาะยิ่งห้องสมุดเพื่อจะให้นักเรียนได้มีแหล่งเรียนรู้ที่ดีที่มีประโยชน์และแหล่งเรียนรู้ที่น่าที่จะต้องเป็นจุดสำคัญในการที่จะพัฒนาคุณภาพการศึกษา ของการศึกษาขั้นพื้นฐานให้มีความเจริญก้าวหน้าต่อไปต้องขอบคุณสำนักพิมพ์มติชนครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ผมก็ครูศรีนองอำไพฤทธิ์นะครับ ก็อยู่โรงเรียนบ้านควนยวน อำเภอเกาะชัยสนจังหวัดพัทลุงครับ ก็มา รับหนังสือในโอกาสวันนี้ของมติชนที่เป็นนโยบายของ ของหนังสือพิมพ์มติชนนะครับถือว่าเป็น ความรู้สึกก็ยินดีมากเพราะโรงเรียนเราเนี่ยอยู่โรงเรียน ในถิ่นทุรกันดาร เราก็การลำบากก็ไกลห่างจากอำเภอแล้วก็จังหวัดนะครับ พอได้โครงการนี้ขึ้นมาก็ถือเป็น มีประโยชน์มากกับสำหรับนักเรียนและก็คณะครูนะครับที่จะเป็นการบำรุงห้องสมุดขยายห้องสมุดไอ้ขยายตัวเองขึ้นนะครับ
ความเสียหาย
เสียหายก็เสียหายพอสมควรนะครับเพราะว่าอาคารและก็หลังคาแล้วก็พื้นทั่วไปของอาคารนะครับเพราะว่าได้ผลกระทบจาก พายุที่ที่ผ่านมานะครับ ครับ
ค่ะนางรอยทรงการิอุมานะคะจากโรงเรียนบ้านต้นแซอำเภอรามันจังหวัดยะลานะคะซึ่งเป็นโรงเรียนที่อยู่ในเขตพื้นที่เสี่ยงภัยนะคะเป็นโรงเรียนในเขตพื้นที่สีแดง ความรู้สึกที่ได้รับได้รับหนังสือในครั้งนี้นะคะก็รู้สึกมีความภาคภูมิใจมากและก็ยินดีมากจริงๆนะคะที่ทางหนังทางมติชนเนี่ยให้โอกาสโรงเรียนนะคะและก็คัดเลือกโรงเรียนให้ได้รับหนังสือในครั้งนี้ หนังสือที่ได้รับเนี่ยนะคะจะนำไปใช้ประโยชน์กับนักเรียนซึ่งเป็นนักเรียนที่ค่อนข้างจะด้อยโอกาสมากที่โรงเรียนนะคะจะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุดก็ขอขอบคุณทางมติชนในครั้งนี้มากๆค่ะขอบคุณค่ะค่ะ